ทุกสิ่งได้ดังใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรากลับมาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศที่จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชและในเรื่องของการแพร่ระบาดของศัตรูพืช ประเด็นนั้นผมกำลังจะนำเรียนว่าในสัปดาห์หน้า เราจะเห็นสถานะสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงคือขณะนี้เนี่ย ในส่วนของอิทธิพลคือร่องมรสุมก็ยังคงพัดผ่านในภาคตะวันออกเราแต่ว่าในด้านของทางภาคเหนือเองนั้นก็เริ่มมีอิทธิพลของมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาก็จะทำให้ในส่วนสัปดาห์หน้าภาคตะวันออกเราจะมีอาการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ ในส่วนของฝนตกชุกฟ้าปิดความชื้นสูงก็จะเปลี่ยนมาเป็นอาจจะฝนน้อยลงและที่สำคัญคือกลางวันก็จะเกิดสภาวะอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนแต่ในขณะเดียวกันกลางคืนยังมีความชื้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่มันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของศัตรูพืช นั่นหมายความว่าโรคพืชที่ระบาดอย่างเช่นในกลุ่มฤดูฝนนี้ราใบติดราสีชมพูราไฟทอปธอราแล้วก็ในส่วนของอาการเน่าทางดินอาจจะเป็นสเกอโรเทียมเป็นพิเทียมคือโรครากขาวเทาโรครากเน่าไฟทอปก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในส่วนของทางใบเนี่ยถ้าหากว่ากลางวันฝนทิ้งช่วงอากาศเริ่มร้อนกลางคืนมีความชื้นเช้ามีหมอก โรคพืชที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นโรคใบจุดโรคขอบใบไหม้โรคขอบใบแห้งนะครับโรคใบจุดเนี่ยมันเป็นภาษาเราชาวสวนแต่ความจริงแล้วมันจะเกิดจากหลายเชื้อเช่นเชื้อโปรบอปซิเชื้อเซอร์โคสปอราเชื้อ เพสตาโลเทียหรือเชื้ออื่นๆให้เข้าใจนะครับว่านี่คือกลุ่มเชื้อรา อีกลักษณะหนึ่งที่มันจะระบาดอยู่ในช่วงกลางวันร้อนกลางคืนชื้น ดังนั้นกลุ่มของสารเคมีที่เราจะนำมาใช้ ในการควบคุมโรคพืชจะต้องเปลี่ยนไป จากพื้นฐานอย่างเช่นตัวแคปแทนเราก็ใช้ได้แมนโคเซปนะครับโปรปิเนป หรือจะเป็นในส่วนของตัว อื่นๆ คำว่าพื้นฐานคือกลุ่มยาสัมผัสที่ออกฤทธิ์เมื่อไปสัมผัสอันนี้เป็นการป้องกันในกรณีที่เราจะปรับขึ้นมาก็จะเป็นคาร์เบนดาซิมเป็นโปรคอราดแล้วก็เป็นกลุ่มต่างๆที่เป็นสุ่มในปัจจุบันเพราะฉะนั้น ที่อธิบายเรื่องนี้เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจนะครับว่า สารเคมีในการควบคุมโรคพืชเนี่ยเขาต้องกำหนดว่าโรคพืชตัวนั้นคือเชื้ออะไรและเชื้อตัวนั้นเนี่ยควรจะใช้สารเคมีอะไรแต่นี่คือภาพรวม มีคำถามถามว่าแล้วแคปแทนใช้ได้ไหมใช้ได้อย่างดีเลยนะครับ นั่นเป็นกลุ่มยาสัมผัส คาร์เบนดาซิมเราใช้กันมาอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าเราเอาคาร์เบนดาซิมไปบวกกับแคปแทนหรือเอาคาร์เบนดาซิมไปบวกกับในส่วนของตัวอื่นๆเช่นเบลคุด เราก็สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพได้ ก็เหมือนกับเวลาที่เราใช้เมทราซิลบวกแมนโคเซปทั้งสองก็จะมีฤทธิ์ร่วมกัน ก็ฝากไว้เป็นประเด็นเรื่องแรกนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศ เราชาวสวนจะต้องปรับในเรื่องของระบบของการใช้สารเคมีในการควบคุมโรคพืช ซึ่งถ้าหากว่าท่านจำไม่ได้นะครับ ท่านไปที่ร้านชัยพฤกษ์และสอบถามได้เลยครับว่า กรณีกลุ่มสารเคมีจากนี้ไปเนี่ยเราจะเริ่มใช้จากกลุ่มไหนอย่างไร เพราะว่าการระบาดยังไม่รุนแรง การใช้ก็จะเป็นเชิงป้องกันคำว่าป้องกันหมายความว่าเราจะให้สารเคมีเหล่านี้ไปปกป้องอยู่บนพื้นผิว ก่อนที่เชื้อราเหล่านั้นจะมาระบาด เชื้อราเข้าระบาดด้วยอะไร เข้าระบาดด้วยสปอร์ที่ปลิวมา หรือแมลงพามาหรือทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรพามาเนี่ยสปอร์เขาก็จะแตกตัวเป็นเส้นใยแล้วก็เจาะลงไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน อย่างกรณีพื้นฐานที่เราใช้กันในการควบคุมจุดสลายจุดสนิม ก็คือในกลุ่มของตระกูล copper ซึ่ง copper ก็มี copper oxychloride copper oxide copper hydroxide ปัจจุบันเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับโอโลเน่ จะเป็น copper oxychloride ขวบบวก copper hydroxide แล้วละลายหมด อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งของเอราวัณเคมีเกษตร รวมถึงบริษัท UPL ประเทศไทยก็มี สำหรับในวันนี้เป็นวันพฤหัสมีประเด็นสาระในเรื่องของเงาะเป็นคำถามจากพี่น้องชาวสวน เดี๋ยวเราก็จะตอบเป็นสาระความรู้ตรงนี้ แต่ก่อนอื่นขอเวลาตรงนี้ให้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
มาแล้ว มาทาเน็ตสารแมนโคเซตบวกไทโอฟาเนตเมทิล นวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่น ทั้งคุมทั้งฆ่าในขวดเดียวกัน ใช้กำจัดราสีชมพู ราดำ ราเข้าขั้วผล และแอนแทรคโนสในพริกและไม้ผลทุกชนิด ใหม่ล่าสุดหากเกษตรกรพบปัญหาโรคราดำและผลเน่าในสละต้องใช้มาทาเน็ต 300 กรัม ร่วมกับโฟลิอาฟอส 400 อัตรา 100 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร มาทาเน็ตผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพของบริษัทกรีลิฟจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ประกาศประกาศ เตือนการระบาดของเชื้อรา สาเหตุของโรคพืชรวมถึงโรคราใบติด และราสีชมพูของทุเรียน หยุดหยุดการระบาดทำลายของโรคพืชเหล่านี้ด้วยพาบิน พาบินเป็นสารที่ออกฤทธิ์ทั้งป้องกัน และกำจัดเชื้อราที่มีประสิทธิภาพสูง พาบินจะซึมซับเข้าสู่ผิวพืชได้ดี จากด้านบนสู่ด้านล่าง กระจายได้ทั่วใบ จึงมีระยะปลอดฝน สั้นเพียง 1-2 ชั่วโมงเท่านั้น ใช้พาบินที่อัตรา 100 ถึง 150 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นได้ทั้งใบ ดอกและผลเมื่อพบการระบาด พาบิน อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทเจียไตจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา เจียไตประกันคุณภาพ
<laughs>
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า 22 ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมติน เคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ย ต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ 2177 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็ว และสม่ำเสมอทั่วทั้งต้น อย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี ใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ 2177 และเคโมตินผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไซฟามิน BK ไซฟามิน BK อะมิโนเข้มข้น 98% ทั้งหมด 19 ชนิดคั่วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง 50 ซีซีเท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน BK สินค้าคุณภาพจากไซโฟบริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรากลับมาสู่ประเด็นสาระความรู้ในวันนี้นะครับจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรก็คือในส่วนของเงาะ นั้นอายุเป็นเงาะสาวอายุก็ประมาณ4ปี5ปี ลักษณะของขณะนี้เนี่ยใบก็อยู่ในระยะใบ ไม่ถึงกับเพสลาดคือแสดงว่าผ่านการแตกใบอ่อนมานะครับก็เป็นใบอ่อนปนเพสลาด ก็เป็นประเด็นคำถามว่าแล้วณเวลานี้เนี่ยเราอยู่ที่เดือนตุลาคมวันนี้วันที่ 12 คำถามคือ แนวทางการวางแผนการจัดการเงาะใน สวนนี้เนี่ย เราควรจะเดินหน้าในการเร่งสะสมหรือ เราควรจะปล่อยให้เขาพัฒนาไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นคำถามที่ดีนะครับผมก็ต้องขออนุญาตนำเรียนเอา คำถามนี้มาจัดเป็นสาระความรู้ในวันนี้ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจครับพฤติกรรมหรือลักษณะพฤติกรรมในการเจริญเติบโตของเงาะก่อนว่า เงาะนั้นเขาเป็นพืชที่เก็บสะสมความสมบูรณ์ไว้ที่ปลายยอด ในส่วนของการที่เงาะจะออกดอกได้เนี่ยมันจะต้องมีความสมบูรณ์และก็มีความสมดุล ในลักษณะของเงาะ ถ้าเราจะมองประเด็น ในส่วนของความพร้อมคือความสมบูรณ์ ถ้าเป็นเงาะ3ใบ หรือเงาะ3รุ่นใบ มักจะเป็นเงาะสาว กรณีของใบที่3เนี่ย คือหมายความว่าใบชุดนี้ถ้าเขามีความสมบูรณ์แล้วไปกระทบกับสภาวะอากาศ เอื้อมหน่วยคือฝนทิ้งช่วงความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำเขาสามารถที่จะออกดอกได้ภายในระยะเวลา60วัน ถ้าในกรณีที่เป็นเงาะ ที่สมบูรณ์แต่ถ้าในกรณีที่เป็นเงาะต้นใหญ่ คือเงาะที่มีอายุมากเงาะต้นใหญ่ ใบเหล่านี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์ต่อไปอีก3เดือนนี่คือความต่าง เพราะฉะนั้นในส่วนของเงาะ อายุน้อย ออกดอกได้เร็วจริงแต่เขาก็แตกใบอ่อนได้เร็วเพราะฉะนั้น ในส่วนของเงาะ ที่เป็นเงาะสาวนี้ เราต้องเข้าใจครับว่า ผลกระทบจากความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศอย่างเช่นเดือนตุลาคมจากนี้ไปฝนตกตลอดร้อนชื้น เงาะเขาเจริญเติบโตได้ดีเพราะเขาชอบอากาศเหล่านี้ แล้วถ้าไปถึงต้นเดือนพฤศจิกายน เขามีอายุครบ2เดือน ถามว่าเขามีโอกาสแตกใบอ่อนไหมมีโอกาสเลยครับ ถ้าเป็นเงาะสาว ทำไมเขาถึงมีโอกาสในการแตกใบอ่อนเพราะว่าระบบรากเขาก็ยังตื้นเขามีการเปลี่ยนแปลงไว ดังนั้นมีโอกาสที่จะแตกใบอ่อนได้อีกรอบหนึ่ง ในส่วนของถ้าเป็นเงาะที่เป็นต้นใหญ่ เขาต้องใช้ระยะเวลา3เดือนเขาจะไม่แตกใบอ่อน จะเป็นใบเพสลาติดแก่ต่อไป นี่คือพฤติกรรมส่วนที่1ส่วนที่2ในลักษณะของเงาะสาว ถ้าเป็นเงาะที่มีความสมบูรณ์ กรณีถ้าเขาแตกใบอ่อนชุดนี้ แล้ว เราจะ ให้เขาปล่อยให้เขาพัฒนาต่อไปเขาก็จะใช้ระยะเวลาตรงนี้ต่อไปอีกประมาณ1เดือน ก็เท่ากับว่าณเวลานี้อยู่กลางตุลาก็จะไปถึงกลางเดือนพฤศจิกา เมื่อถึงกลางเดือนพฤศจิกา เขาก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศจะมีโอกาสออกดอกได้ทันที คือในใบชุดนี้นะครับที่แก่โดยในส่วนของจากนี้ไปในใบชุดนี้จะเริ่มจากใบใหญ่ ใบก็จะเริ่มแก่ขึ้นแล้วยอดก็จะเริ่มกระดกขึ้นแล้วชี้ตรงขึ้นสู่แนวดิ่งของท้องฟ้าอันนี้คือข้อสังเกตง่ายๆ แสดงว่าเขาผ่านกระบวนการสะสมความสมบูรณ์มาเพียงพอแล้วพร้อมที่จะออกดอก ดังนั้นในคำตอบ ของการที่จะตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรในคำถามนี้ ยังต้องกลับไปดูองค์ประกอบที่2องค์ประกอบที่2คืออะไรองค์ประกอบที่2ก็คือเรื่องของปริมาณน้ำฝน หรือความชื้นสัมผัสในอากาศ ผมเรียนอย่างนี้ว่า กรณีแปลงที่เป็นคำถามเป็นเงาะสาวจะมีการเปลี่ยนแปลงไว กรณีที่2เราจะต้องย้อนกลับไปว่าถ้าถึงอีกประมาณสักกลางเดือนหน้า คือกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ย สภาพอากาศในพื้นที่สวนของเราเป็นอย่างไร ในเขตจังหวัดตราดในเขตจันทบุรีบางส่วนเนี่ยอาจจะมีสภาวะที่ฝนหยุดเร็วหรือฝนทิ้งช่วงเร็วอย่างเช่นเขตอำเภอขลุง นะครับทั้งจังหวัดตราดก็จะเป็นอ่าวใหญ่ห้วงน้ำขาวแถวหมื่นด่านประมาณนี้ อันนี้ฝนหมดเร็วก็แสดงว่า เงาะเหล่านี้พร้อมที่จะออกดอกได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นบางพื้นที่อย่างเช่นในส่วนของขลุงบางส่วนในพื้นที่สูงคิชกูฏทำไมบางส่วนซึ่งฝนยังคงตกต่อเนื่อง กรณีเช่นนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะทำให้เงาะเหล่านี้แตกใบอ่อนได้ดังนั้นองค์ประกอบที่2พี่น้องเกษตรกรจะต้องเป็นผู้กลับไปดูว่า พื้นที่ของ ปลูกเงาะของเรานั้น โดยสถิติหรือโดยปกติเนี่ยฝนจะเริ่มทิ้งช่วงเมื่อไหร่ ถ้าฝนทิ้งช่วงเร็ว เราสามารถที่จะหาคำตอบได้ก็คือปัจจัยชุดนี้ แทนที่เราจะปล่อยให้เขาพัฒนาไปอย่างช้าๆเราก็จะใช้ปัจจัยในการสะสม เพื่อให้เขาพร้อม ต่อการออกดอก คือหมายความว่าอะไรให้การสะสมไปเพื่อรอจังหวะสถานะฟ้าดินฟ้าอากาศเอื้ออำนวยต่อการออกดอก หมายความว่าฝนทิ้งช่วง กลางวันสั้นกลางคืนยาวความชื้นสัมผัสในอากาศเริ่มต่ำลงเราสามารถที่จะบังคับน้ำได้นี่คือแนวทางหนึ่ง แต่ถ้าในกรณีที่เป็นพื้นที่ที่เรา เห็นแล้วว่าฝนไม่หมดจริงเพราะอะไรเพราะเขตพื้นที่ท่าใหม่บางส่วนจะสังเกตครับโอ้โหเราดูแลใบมาอย่างดีแล้วพร้อมแล้วพอไปถึงเดือนพฤศจิกายนฝนไม่ตกแต่หมอกลงน้ำค้างแรงความชื้นสูง พอเราไปจะไปชักน้ำให้ดอกก็แตกใบอ่อนเลยอันนี้จะเป็นเฉพาะเงาะสาว นี่คือ ข้อมูลพื้นฐานที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องนำมาประกอบ ตอนนี้ถ้าเราตัดสินใจแล้ว ในส่วนของเงาะชุดนี้ เราต้องการที่จะให้ออกดอกเร็วเพราะได้ราคาดีมาก โดยเฉพาะตอนนี้เป็นกระแสครับเงาะหลังจากที่ถูกลดพื้นที่ปลูกกระแสในเรื่องของการลดพื้นที่ปาล์ม ไปปลูกปาล์มเงาะก็หายตอนนี้ทุเรียนดีเงาะก็หาย เพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าการส่งออกก็เริ่มที่จะมีดีขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงผมนำเรียนอย่างนี้ว่า กรณีถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านตัดสินใจที่จะเดินหน้า เพื่อให้ใบชุดนี้เขาพร้อมต่อการออกดอก ปัจจัยมีอะไรบ้างกรณีของปุ๋ยทางใบ พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่าการบำรุงเงาะเป็นพืชที่ต้องการไนโตรเจนสูงแต่ณวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเทคนิค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะมองก็คือกรณีปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยอย่างเช่นของไบโอเมอร์ เอ็กซ์ตร้าเค 73 34 62 36 นะครับซุปเปอร์เค เป็นสูตรปุ๋ยที่สามารถจะนำมาใช้ในการสะสมความสมบูรณ์และก็เร่งการออกดอก แต่ถ้าในกรณีที่เรายังไม่ใช่เวลานั้นสูตรที่เราสามารถนำมาใช้เพื่อทำให้ยอดนั้นอั้นเร็วขึ้นตั้งเร็วขึ้นก็คือ10 52 17 ดังนั้น ในกรณีของเงาะที่เป็นใบเพสลาด ใบกลางเต็มที่เพสลาดแต่ยังไม่แก่นะครับแล้วเราต้องการให้ออกดอกเร็วเราก็จะเริ่มจากการใช้ปุ๋ย10 52 17 เพื่ออะไรเพื่อทำให้เนื้อเยื่อส่วนยอดนั้นแก่เร็ว ส่วนธาตุอาหารล่ะก็จะประกอบไปด้วยแมกนีเซียม ช่วยในการบ้างใบแก่มีแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนมีหน้าที่อะไรในการย้ายพลังงานจากใบไปที่ยอดไปสะสม พลังงานในรูปของอะมิโนนะครับ amino acid จะเป็น trace จะเป็นเทรนเนอร์จะเป็น amino acid ต่างๆนี่คือปัจจัยในกลุ่มหลักๆส่วน อาหารเสริมครบสูตร ก็จะเป็นสูตรหลักเช่นเดียวกัน แต่ให้เข้าใจว่า สูตรปุ๋ยที่จะนำมาใช้กับเงาะ กรณีถ้าเราต้องการให้ออกดอกเร็วก็จะเป็นสูตร10 52 17หรือในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกร ได้ให้เขาพัฒนาต่อเนื่อง การพัฒนาต่อเนื่องนั้นเราก็อาจจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอบำรุงไปเรื่อยๆจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอไบโอเมอร์สูตร20มามีโกร21ไฮพาวเวอร์สูตร15ปุ๋ยป๊อปท็อปของกรีนลีฟนะครับปุ๋ยชาลีหรือบริษัทต่างๆจะเป็น ตัวปุ๋ย เราสามารถที่จะ ให้ปุ๋ยสูตรเสมออาหารเสริมครบสูตร บำรุงต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง เราเห็นว่าสถานะดินฟ้าอากาศพร้อมต้นพร้อมเราค่อยไปถือจุดชักนำให้ออกดอก ทีนี้ในส่วนของปัจจัยที่เราจะนำมาใช้ในการชักนำให้ออกดอกเนี่ย กรณีสูตรปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยตัวท้ายสูงซึ่งมีธาตุสังกะสีเป็นองค์ประกอบ ผมยกตัวอย่างเช่น 73 34 62 36 นะครับ มีสังกะสี ถ้ากรณีที่สูตรปุ๋ยไม่มีสังกะสีเราก็ต้องเติมสังกะสีเข้าไปมีในส่วนของตัวอะโทนิก ก็เป็นปัจจัยสำคัญมีสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนจะเป็น TK Booster เป็นเซเดกอน 2,000 จะเป็นสปีดบูม นี่เป็นประเด็นปัจจัยหลักในการกระตุ้นหรือชักนำให้ออกดอกองค์ประกอบที่ต้องร่วมกันก็คือแคลเซียมโบรอน ในกรณีนี้เนี่ย งานศึกษาของเราในอดีตเคยพบว่าถ้าเราเติม NAA เข้าไปอีกสัก 50 cc ก็จะมีส่วนในการส่งเสริมการออกดอกอันนี้ก็คือกรณี ส่งเสริมการออกดอก เมื่อถึงจุดสำคัญที่เราเห็นว่า 1. เงาะของเรานั้นเป็นใบแก่ลักษณะยอดตั้งชี้ตรงขึ้นสู่แนวดิ่งของท้องฟ้าตัวยอดท้ายสุดจะเป็นลักษณะสีแดงอมน้ำตาล 2. เมื่อสถานะฝนทิ้งช่วงอากาศมี ความพร้อมมี ความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำ คือหมอกน้ำค้างก็ไม่ค่อยจะแรง เมื่อเรามีองค์ประกอบ2ด้านนี้แล้ว เราก็เข้าสู่ขบวนการชักนำให้ออกดอกได้เลย โดยเฉพาะในส่วนของผล การกระตุ้นเนี่ยระหว่างเงาะสาว ที่มีอายุน้อยกับเงาะที่เป็นเงาะต้นใหญ่ เงาะต้นสาวจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่า ดังนั้นผมจึงย้ำว่าการที่เราจะไปเลือกปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตนั้นเราจะต้องดูทั้งตัวเงาะเองและดูจากสภาพอากาศฟ้าอากาศณในพื้นที่ของเราส่วนหนึ่งแต่ถ้าเป็นในด้านของเงาะต้นใหญ่การเปลี่ยนแปลงเขาจะช้าเขาจะออกดอกช้าแต่เขาก็ออกดอกได้ดีออกดอกได้มากฉะนั้นเราก็ต้องเอาองค์ประกอบเหล่านี้มาประกอบการพิจารณาร่วมกับปัจจัยที่เราจะใช้ ซึ่งในส่วนของหลักการที่ต้องย้ำคือปัจจัยเป็นส่วนในการที่จะไปช่วยในเรื่องของส่งเสริมการเจริญเติบโตก็จริงแต่ว่าบางครั้ง การที่ใช้ปัจจัยเหล่านั้นไม่ถูกต้องกับสภาวะของพืชหรือสิ่งแวดล้อมหรือดินฟ้าอากาศมันก็อาจจะไม่ได้ผลดังที่ ไปตามคุณสมบัติ สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ